ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเครื่องบิน Aero L สามสิบเก้า Albatros นะครับ สำหรับเครื่องบิน L สามสิบเก้า นะครับเป็น เครื่องบินฝึกที่ได้รับการพัฒนาโดยประเทศ เช็กโกสโลวาเกียนะครับนี่ครับ เริ่มทำการบินครั้งแรกในวันที่ สี่ พยนะครับ หนึ่งเก้าหกแปด นะครับ นี่ สำหรับเครื่องบิน ลำนี้นะครับประจำการในกองทัพอากาศ เช็กโกสโลวาเกียนะครับ สำหรับเครื่องบินลำนี้ก็เป็นขนาด หนึ่งต่อสามนะครับหนึ่งต่อสามนะครับ สวยงามนะครับสวยงามนะครับ วันนี้เราก็จะได้ชมนะครับการบินนะครับสวยๆของเจ้า L สามสิบเก้า ลำนี้นะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ก็ตามไปรับชมได้เลยนะครับ และก่อนที่จะรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด subscribe นะครับสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ไว้ด้วยนะครับสำหรับเป็นกำลังใจให้ช่องนายน้อยเก้าสี่แปดนะครับในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ก็ก่อนจะได้แต่ละคลิปนะครับก็ต้องเฝ้านะครับก่อนจะเครื่องบินลำนี้ครับจะ ปบเสร็จนะครับ ใช้เวลาค่อนข้างนานมากนะครับก่อนจะทำการบินนะครับ ทุกชิ้นส่วนนะครับต้องมีความละเอียดผิดพลาดไม่ได้แม้แต่นิดเดียวนะครับ เพราะเครื่องบิน ลำนี้นะครับมูลค่า ค่อนข้างสูงนะครับก็ ราคาหกหลักเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่ขนาด เหมือนจริงมากนะครับเหมือนจริงแบบ ห้องนักบินนะครับนี่มาดูนะครับ ห้องนักบินทุกอย่างนะครับสมจริงครับสมจริงนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับโชคดีด้วย ที่จะได้เห็นเครื่องบินลำนี้บินนะครับ นี่ตอนนี้ นักบินนะครับนักบิน ประกอบเองนะครับ นักบินหรือช่างเครื่องคนนี้ไม่แน่ใจ นี่ประกอบเครื่องนะครับ เครื่องแบบละเอียดมากนะครับน็อตแต่ละตัวนะครับสำคัญทุกตัวนะครับถ้าผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวนี่เครื่องอาจจะ ตกได้นะครับ นี่ครับสวยงามนะครับ L สามสิบเก้า สำหรับลำนี้นะครับ ก็ ผมก็เพิ่งได้เห็น เป็นครั้งแรกนะครับเครื่องบินบังคับลำนี้นะครับ ไม่ค่อยได้เจอนะครับไม่ค่อยได้เจอนะครับ สวยๆเลย
ไปถามไปถามพี่น้องอิงเนี่ยอันนี้อะไร
ตอนนี้ ช่างก็ประกอบหัวนะครับเช็คนะครับติดตั้งแบตนะครับติดตั้งแบตเตอรี่นะครับ เราจะได้ ไปชมนะครับการบินนะครับสวยๆนะครับ กันเลยนะครับ
พ่อเขาบอกว่าโตมามึงไม่ยอมบินนะไม่ได้เก่งได้ตอนนี้เล่นแต่เกมเครื่องบินแต่โตไม่ไม่ยอมบิน ไปให้ไปให้พี่น้องอิงดูได้ไปให้พี่น้องอิงดูได้ไปหาน้องอิงดูได้ไปไปดูได้
ตอนนี้เครื่องก็พร้อมนะครับไปที่รันเวย์แล้วนะครับเดี๋ยวเครื่องจะไป take off นะครับ ก็ ไปรับชมกันเลยนะครับ
Power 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 power
มา โอเค
เปิดเลย
Gear up.
Yeah,
Yeah, up. Okay. All up.
Standing. Okay. In. ลอง center turn center
Turn inward.
center Okay. Okay. Now no, okay. อ่า turn flap one ให้เราลอง test flap one
อ๋อ Function trim.
Flap one.
No trim.
No no flap one flap one
You want to trim the flap. Oh, flap. Flap, flap.
Flap flap one flap one.
Flap one, I don't have trim.
Flap
Oh, you don't have. I only have flap, flap, full flaps.
โอเค full flap เลย
Uh, full flap.
Full flap.
Then one.
Slow, slow.
Slow. One, two,
Three.
three.
Four five.
A little
Power.
Power. Little power.
โอเค
Good, good, good.
โอเค Slow, slow, slow.
Slow, slow, slow.
เออโอเค โอเคโอเคเยี่ยมอ่า
บิน
อีเมล
Yeah.
First ลอง test roll.
Roll. Okay.
Power ยก slow.
G G good. Up, G G good. G G good.
อ่า
Good so far. It's not no
อืม
ต้องดูต้องดูต้องดู header ทีว่าเราค่อยแก้อีกนิดหนึ่ง
ไม่
เมื่อกี้เขาบอกว่าตีลังกาแล้วมัน
ไม่ได้อันตรายไม่ใช่แต่อย่างปกติเนี่ยถ้ามันยังกินดาวอยู่ก็ต้องใส่ Two minutes
ไอ้
ไอ้ยังไม่อยู่นั่นไหนเสียเยอะ
แคบมาก
One minute.
Okay. Fine. All right, gear down.
Gear down. ถอย Gear down. โอเค Gear down. เกียร์
Flap down. Flap down.
อ่าได้ได้ โอเค มันล้อมีอากาศมันมีแค่ล้อมันใหญ่กว่าพี่ มันมีล้อมันไม่มีล้อ ล้อ
Slow.
Descend descend descend.
I'm, I'm just doing the part.
อ๋ออยู่ครับ
No problem.
ลมคอสขึ้นมา เกียร์เกียร์ เล็กแรก Nine minutes. Nine minutes. Now.
Air brake? Where is it?
Air brake, air brake, air brake on.
Air brake on.
เล็ก along เล็ก along อ่าให้เขาคอมาพี่รู้ให้เขาคอมาให้เขาคอมาเลยคอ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 
Idle ได้แล้ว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 
Idle. Idle.
ได้อยู่สวย เลยนิดนึง
Rudder left rudder left rudder left
โอเค
โอเค
แปด โอเค Big bro.
รถเอาตก
I have to slow down.
เฮ้ย
ก็สำหรับการบินในไฟล์นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ